พระครูสังฆรักษ์มานพ อัคคมานโว ประธานศูนย์อบรมเยาวชนบางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้นำคณะสงฆ์ออกบิณฑบาตโปรดญาติโยมที่อาศัยรอบศูนย์ ซึ่งมีชาวบ้านมาร่วมใส่บาตรตลอดเส้นทางที่คณะสงฆ์เดินผ่านค่ะ โดยชาวบ้านนะคะก็ต่างปลาบปลื้มใจที่มีพระมาโปรดถึงหน้าบ้าน โดยการตักบาตรนะคะคือประเพณีอย่างหนึ่งที่ชาวพุทธปฏิบัติกันอย่างมาช้านานนะคะ ตั้งแต่สมัยพุทธกาลค่ะ พระภิกษุจะถือบาตรออกบิณฑบาตเพื่อรับอาหารหรือทานอื่นๆนะคะ ตามหมู่บ้านในเวลาเช้าค่ะ โดยผู้คนที่ออกมาตักบาตรจะนำของทำทานต่างๆค่ะ เช่น ข้าว อาหารแห้งมาถวายพระ ซึ่งประเพณีนี้นะคะ ชาวพุทธถือกันว่าเป็นการสร้างกุศล และถือว่าเป็นการแผ่ส่วนกุศลให้กับหมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วด้วยค่ะ โดยเชื่อว่า อาหารที่ถวายไปนั้นจะส่งถึงญาติผู้ล่วงลับด้วยเช่นกันค่ะ และในโอกาสนี้นะคะ พระอาจารย์ยังได้มอบปฏิทินปีใหม่ และถุงปันสุขให้กับญาติโยมที่ใส่บาตรเป็นประจำค่ะ ถือเป็นการแบ่งปันสิ่งดีๆแก่กันและกันในปีพุทธศักราชใหม่นะคะ ซึ่งชาวบ้านค่ะก็ต่างปลื้มปิติที่ได้รับสิ่งของในครั้งนี้ค่ะ เพราะสิ่งของที่บรรจุลงในถุงปันสุขนี้ ถือเป็นกำลังใจและความห่วงใยที่คณะสงฆ์มีต่อชาวบ้านค่ะ โดยเฉพาะในยามที่ประสบโรคระบาดเช่นนี้ สิ่งของที่ได้รับมอบถือว่าช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นได้เป็นอย่างดีค่ะ